ครับที่จะนำเสนอในช่วงเช้านะครับ ก็จะเป็นโครงการจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับ ชื่อโครงการว่าการสร้างนวัตกรรมสู่ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีตำบลนาบอนอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์โดยผู้นำเสนอนะครับ คือนางสาวชวลันอัธสุวรรณสาขาการจัดการธุรกิจดิจิทัล คณะบริหารธุรกิจนะครับ ขอเชิญครับผม เสียงปรบมือให้น้องด้วยนะครับ
กราบเรียนท่านรัฐมนตรีนะคะ กระทรวงมเหสีนะคะ แล้วก็คณาจารย์แล้วก็เขียนผู้แขกเอ้ย
เออ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะดิฉันนางสาวชวรัตน์สุวรรณค่ะ นักศึกษาจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ เป็นตัวแทนของโครงการนวัตกรรมสู่ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีค่ะ นี่พวกเรานะคะก็ได้ไปที่ทำเนียบรัฐบาลมาเหมือนกันนะคะ แล้วก็ลุงตู่ของเรานั่นเองนะคะ ที่เราได้ได้แบบใกล้ชิดมากท่านแบบนิสัยดี nice มากนะคะอืม โอเค เรานะคะเป็นการบูรณาการข้ามศาสตร์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคณะ การท่องเที่ยวและบริการนะคะ สหวิทยาการเทคโนโลยีและนวัตกรรม คณะดิจิทัลมีเดียแล้วก็บริหารธุรกิจอย่างดิฉันเองนะคะ เราได้เรียนรู้กับตัวจริงประสบการณ์จริง และบูรณาการข้ามศาสตร์เพื่อพัฒนาสิ่งใหม่ๆ ให้กับชุมชนเราค่ะ ค่ะ เราทำไมถึงต้องลงพื้นที่ที่นาบอนนะคะ อย่างแรกเลยค่ะตำบลนาบอนนะคะ เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่โดดเด่นและแตกต่างในในแต่ละศูนย์การเสียศูนย์การเรียนรู้นะคะ และสองค่ะที่สำคัญเลย ชุมชนนะคะ เป็นชุมชนที่พร้อมที่จะพัฒนาและยินดีที่จะให้เราเข้าไปช่วยค่ะ ค่ะ และดูรูปสุดท้ายไว้นะคะ ทุกท่านจะเห็นนะคะว่ารูปสุดท้าย เป็นอย่างไรนะคะ ปัญหาเลยค่ะที่สำคัญของเรานักท่องเที่ยวค่ะ เข้าไม่ถึงชุมชน เพราะอะไร เพราะว่าเราเป็นเมืองร้องรองรองนะคะกาฬสินธุ์เป็นเมืองรองจริงๆ และยิ่งตำบลนาบอนไม่มีรถโดยสารเข้าผ่านแม้แต่คันเดียวจริงๆค่ะ การที่จะเข้าไปได้ก็ต้องนั่งรถส่วนตัวนะคะ อาศัยหรือว่าเราเช่ารถเข้าไปนั่นเองค่ะ และสองค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวถูกปล่อยให้ทิ้งร้างค่ะ ดูจากภาพได้เลยค่ะ เรานะคะ ตอนลงไปสำรวจ เราใช้วิธีการเดินตามชายผ้าเหลืองค่ะ ในการที่จะเข้าไปที่สถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆนะคะ เพราะว่าป้ายหรือว่าสัญลักษณ์ในการบอกทางค่ะ เอ่อชำรุดค่อนข้างมากค่ะ ต่อไปค่ะ ศูนย์การเรียนรู้นะคะ ไม่เกิดความต่อเนื่องและยั่งยืนค่ะ จากที่เราได้ลงชุมชนนะคะ เราได้ทราบว่าก่อนหน้านี้ค่ะ มีหน่วยหน่วยงานและองค์กรต่างๆ ได้เข้าไปช่วยพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ แต่ไม่ต่อเนื่องอย่างที่บอกค่ะ เราเป็นเมืองร้องรองจริงๆนะคะทำให้เอ่อ นักท่องเที่ยวเข้าไปไม่ถึงชุมชนของพวกเราค่ะ โอเค นะคะ โอเคค่ะ การพัฒนานะคะของเรามี สาม ด้านค่ะ ด้านการท่องเที่ยวนะคะ ด้านนวัตกรรมเพื่อการท่องเที่ยว และด้านการตลาดค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าการท่องเที่ยวของเราเราพัฒนาอะไรบ้างนะคะ ด้วยวิทยาลัยการท่องเที่ยวและบริการนะคะ เราพัฒนาที่โฮมสเตย์ค่ะ และศูนย์การเรียนรู้นะคะ โฮมสเตย์ของแม่ฉลวยค่ะ หมู่ที่สาม และก็ศูนย์การเรียนรู้นะคะ ทั้งหมด สิบเอ็ด ชุมชน สิบเอ็ด ศูนย์การเรียนรู้ค่ะ มีไม่ว่าจะเป็นทำหม่อนไหม ทำเตาอั้งโล่หรือว่าเลี้ยงหนอน ผ้าไหมแพรวา สวนโฮมสเตย์ มีทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะมีเออไม่ว่าคุณเข้ามาในที่นี้นะคะ มีทุกอย่างที่เลือกสรรได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วนักท่องเที่ยวนะคะ เราแบ่งกลุ่มเป็นสองกลุ่มค่ะ กลุ่มแรกนะคะ Group Individual ขออนุญาตค่ะ Group Individual Travelers ค่ะ การท่องเที่ยวแบบกลุ่มหรือ กลุ่มทัวร์นะคะ สองค่ะ Free Individual Travelers ค่ะ เป็นการท่องเที่ยวแบบอิสระของนักท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ และเรานะคะยังมีการสร้างโปรแกรมการท่องเที่ยว และก็รูทการเดินทางให้สำหรับกลุ่มนักท่องเที่ยวทั้งสองกลุ่มค่ะ โดยมีโปรแกรมเป็น สอง วันหนึ่งคืน และก็ one day trip นั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เป็นนวัตกรรมการท่องเที่ยวนะคะ เราใช้ สาม นวัตกรรมผสานเข้าด้วยกันค่ะ Gamification ค่ะ Augmented Augmented Reality ค่ะ แล้วก็ Virtual Reality ทุกคนจะทราบอยู่แล้วค่ะว่า เอ อาร์ และ วี อาร์ คืออะไร แต่บางคนยังไม่ทราบค่ะ Gamification คืออะไร เราเชื่อว่าทุกคนหลาย ๆ คนในห้องนี้เคยเล่นโปเกเอ่อโปเกมอนโกใช่ไหมคะ มีใครเคยเล่นไหม ดูท่าทางน่าจะเคยเล่นกันนะคะ โอเคค่ะ Gamification ค่ะ ก็จะคล้ายๆโปเกมอนโปเกมอนโกค่ะ เพราะว่าเราจะใช้ Create เอ อาร์ นะคะ ในพื้นที่ชุมชน แล้วก็มีการเก็บแต้ม และก็เก็บรางวัลสะสมไปเรื่อยๆ เอาไปแลกสินค้าหรือเป็นส่วนลดของสินค้าในชุมชนค่ะ แล้วก็ผ่านการเป็นเว็บไซต์นะคะ web-based นั่นเองค่ะ เพราะว่าเรานะคะ ด้วยความที่เรามาจาก Marketing ใช่ไหมคะ คนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันง่าย และก็ลบง่ายกว่า เราก็เลยใช้การใช้ web-based นะคะ เป็นการที่เข้ามาตรงนี้แล้วว่าเพื่อง่ายต่อการใช้งานค่ะ อันนี้เดี๋ยวดูตัวอย่างของ เอ อาร์ นะคะ ที่เราได้ปั้นมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราส่องไปที่แผนที่ใช่ไหมคะ เอ อาร์ ของเราก็จะเป็นตัวจุดเด่นของแต่ละศูนย์การเรียนรู้ของเราขึ้นมาค่ะว่ามีอะไรบ้างนั่นเองค่ะ ค่ะ สุดท้ายการตลาดค่ะ การตลาดของเราด้วยความที่โควิด สิบเก้า มามามาเผชิญเราทำให้การท่องเที่ยวต้องหยุดชะงักลงนะคะ จนทำให้เรานะคะ จนทำให้เราได้ไปโฟกัสด้านการสร้างการรับรู้แทนหรือ awareness ค่ะ เลยทำให้เรา เลยทำให้เรานะคะได้มีเอ่อ Facebook Fanpage ขึ้นมานั่นเองค่ะ ขออนุญาตข้ามตรงนี้นะคะ โอเค Facebook Fanpage นะคะ โดยโลโก้ของเรานะคะ จะมาจากไดโนเสาร์นะคะ ใบบอน แล้วก็ภูเขานะคะ เป็นสัญลักษณ์ของตำบลนาบอนจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้งสิ้นเลยนะคะ และที่น่า Amazing เลยก็คือตอนที่เราเปิดเพจไปค่ะ แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ เรามียอด reach นะคะถึง สี่พัน กว่า reach เลย และเป็นออร์แกนิกแท้นะคะ ก็คือไม่มีการใช้จ่ายในการค่าโฆษณาแม้แต่บาทเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมนะคะ ตอนนี้ก็มี ห้าร้อย กว่าไลค์นะคะ อันนี้เป็นสถิติทั้งหมดนะคะ ที่เราเป็นผลลัพธ์ออกมานะคะ ค่ะ แล้วก็มีการทำอินโฟกราฟิกนะคะ วิดีโอต่างๆ แล้วก็และเราไม่ลืมค่ะ การทำการตลาดแบบออฟไลน์ มีโบรชัวร์นะคะ ที่จะทำไปวางไว้ที่ตำบลต่างๆ แล้วก็องค์กรต่างๆ เพื่อประชาสัมพันธ์ของตำบลเราค่ะ ค่ะ และอย่างที่บอกค่ะว่าทำไม reach เราถึงเยอะขนาดนี้ เพราะว่าเรามีการ networking กับชุมชนค่ะ คุณหนิงนะคะ เป็น พี อาร์ สำหรับตำบลนาบอนค่ะ เราได้ทำการทำงานร่วมกัน เชิญคุณหนิงค่ะ เป็นแอดมินเพจของเราด้วย แล้วก็ให้คนในชุมชนค่ะ ได้เข้ามาช่วยแชร์ เข้ามาช่วยกดไลค์ค่ะทำให้ยอดของเราเพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็วค่ะ ค่ะ และสุดท้ายค่ะ จากที่บอกค่ะว่าทีมเรานะคะ เป็นการบูรณาการข้ามศาสตร์ เรียนกับตัวจริงประสบการณ์จริงค่ะ แล้วก็มีการ collaboration กับ Digital Media นะคะ ในการทำ เอ อาร์ และ วี อาร์ และนี่ค่ะ เป็นทั้งที่ปรึกษาและเป็นทั้งโค้ชของพวกเราค่ะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษา แล้วก็ทุกท่านนะคะ ที่ให้ความร่วมมือ แล้วก็ให้คำปรึกษาของเราทั้งหมดนะคะ และนี่ค่ะก็คือ โครงการนวัตกรรมเพื่อการท่องเที่ยว นวัตกรรมสู่ชุมชน ขอบคุณค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับนางสาวชวรันอัธสุวรรณนะครับ จากมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับ
ค่ะนี่คือการนำเสนอนะคะเรียกว่านะคะผลการรายงานโครงการยุวชนอาสาในระยะที่หนึ่งนะคะพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะคะกว่านะคะเจ็ดมหา
ครับ